สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับฮิตติดจอ อี พี ที่ เก้า กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง GTHSideStories รวมภาคต่อหนังสยองขวัญดังในอดีตกันนะครับ เรื่องแรก มะขิ่น เป็นเรื่องที่ต่อยอดมาจากหนังสยองขวัญดังเรื่องลัดดาแลนด์ มะขิ่นนั้นนะครับเป็นสาวใช้ต่างด้าวที่ทำงานให้กับบ้านนายฝรั่ง มะขิ่นนั้นนะครับได้รับงานเสริมจากคนในหมู่บ้าน เธอนะครับตั้งใจทำงานเพื่อเก็บเงินไปไถ่ที่ให้กับแม่ แต่โชคชะตานะครับเหมือนเล่นตลก เธอนั้นต้องมาเจอกับเรื่องร้ายๆ จนเธอนั้นนะครับได้เสียชีวิตและกลายเป็นวิญญาณอาถรรพ์อยู่ในหมู่บ้านลัดดาแลนด์ สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หรือว่าเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาในลัดดาแลนด์ ทุกคนนะครับอาจจะต้องไปหาคำตอบกันอีกทีนะครับ <laughs> และความสยองขวัญของลัดดาแลนด์นะครับไม่ได้มีแค่เรื่องมะขิ่นนะครับทุกคน และจุดที่เป็นปริศนาของเรื่องมะขิ่นคือ ในหนังนะครับใครเป็นคนฆ่ามะขิ่น ระหว่างพี่ยาม เพื่อนบ้านของมะขิ่น หรือฆาตกรที่มาปล้นบ้าน แต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ยาม เพราะลักษณะของกางเกงเป็นกางเกงสแล็กและรองเท้านะครับเป็นคัชชูที่พี่ยามใส่ทำงานนะครับ เรื่องที่สอง เพื่อนที่เข้าใจ เป็นเรื่องที่ต่อยอดมาจากหนังสยองขวัญดังเรื่อง สี่แพร่งตอนที่หนึ่ง มีชื่อว่าเหงานะครับ เรื่องนี้จะเล่าถึงหนุ่มที่มาเช่าห้อง ในตึกที่มีคดีฆ่าตัวตาย เขานั้นนะครับทั้งตกงานและโดนแฟนทิ้ง แต่แล้วมีโน้ตปริศนานะครับถูกวางไว้หน้าประตู และทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่หารู้ไม่ว่าคนที่คุยอยู่นั้นนะครับ ไม่ใช่คนแต่เป็นผี เรื่องที่สาม ก่อนจะเป็นมือสอง เป็นเรื่องที่ต่อยอดมาจากหนังสยองขวัญดังเรื่อง ห้าแพร่ง ตอนที่สี่ มีชื่อว่ารถมือสอง เรื่องนี้นะครับ จะเล่าถึงคุณลุงที่กำลังจะนำรถไปขาย เพราะต้องการนำเงินนะครับไปรักษาภรรยาจากอาการโคม่า แต่ระหว่างทางนะครับ ได้เจอหนุ่มขายพวงมาลัยตรงสี่แยกไฟแดง หนุ่มคนนั้นนะครับได้เข้ามาเช็ดกระจก และเรียกเงินคุณลุง แต่คุณลุงนะครับไม่ให้ หนุ่มคนนั้นจึงกรีดรถจนทำให้รถคุณลุงนะครับเป็นรอย ทำให้รถที่จะไปขายนะครับ ราคาตก และไม่สามารถนำเงินไปรักษาภรรยาได้ คุณลุงจึงยิงหนุ่มคนนั้นและนี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ โดยส่วนตัวแล้วหนังสยองขวัญ GTHSideStories ทั้งสามเรื่องนะครับ หนังน่ากลัว และบางช่วงลุ้นดี จนทำให้เราตกใจได้ แต่หนังนะครับได้ผ่านมาหลายปีแล้ว ทำให้ความละเอียดของภาพไม่ชัด และเอฟเฟกต์บางอย่างนะครับอาจจะดูแปลกๆนิดๆ ทำให้ความน่ากลัวนะครับอาจจะลดลงไปบ้าง แต่ถ้าใครที่เคยดูลัดดาแลนด์ สี่แพร่ง และ ห้าแพร่งมาแล้ว คิดว่าอารมณ์ณตอนนั้นนะครับยังปะติดปะต่อกันได้ และยังจำความน่ากลัวในอดีตนั้นได้อยู่ และคิดว่าทุกคนน่าจะย้อนกลับไปดู สาม เรื่องนี้อีกครั้ง สำหรับหนังสยองขวัญไทยของค่าย จี ที เอช นั้นมีหลายเรื่องที่น่ากลัว ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตเป็นต้น GTHSideStories ทั้ง สาม เรื่องนี้นะครับมีความยาวประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้สามารถดูได้ทาง YouTube ชื่อช่อง GTHchannel สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากบอกว่า แม้อดีตจะผ่านไปนานสักแค่ไหน แต่ความสยองขวัญนั้นยังคงอยู่ในใจเราตลอดไป ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BABYZ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บายครับ